กูรอมาแบ่ง วันนี้กูอยู่ในมาดซุปเปอร์ปึก ซุปเปอร์ปึกเนี่ยสิมีพี่น้อง สองตัว โอเมียตัวหนึ่ง ซุปเปอร์ปึกซุปเปอร์ดาก็ยังเจ้าสู้กันเด้อฮะ ซุปเปอร์ปึกมาแล้ว นั่งกันดอกมองเกากัน ความรอกูมีเป็นเลิศ มันนี่จะมาพิทักษ์เมียสองคน กูคือรอแถวะ คือรอแถวะ ซุปเปอร์ปึก มาแล้ว เอาผู้ใดเอาเสียไหมใส่นี่ เสียแบ่งกันนี่แม่เสียอีนี่ นั่งกัน นี่แหละพี่น้อง ชีวิตของซุปเปอร์ปึก ต้องมีเมียหลายคนมันจังสิเท่ตัว คุณปึกครับ คุณปึก คุณปึกครับ คุณปึกครับ เวลามีชื่อเสียงแล้วก็ต้องยิงผู้ใดเอื้นก็ต้องหูหนวกหน่อยนึง บ่ค่อยฟังผู้ใดดอก นี่อันนี้คือเมียซุปเปอร์ปึกนั่งกันดอกบัดนี้ อ้ายเมื่อยเว้ย กูรอมาแบ่ง เออกูรอนะว่าซุปเปอร์ปึกเลย ซุปเปอร์ปึก ซุปเปอร์ปึกก็เท่นะวะ ซุปเปอร์ปึกมีหำบอกน้ำซุปเปอร์ปึก ซุปเปอร์ปึก อ่ะซุปเปอร์ปึกมานี่มาเดินโชว์ตัวทางนี้ทีเนี้ยเออ ซุปเปอร์ปึกมาทางนี้ ซุปเปอร์ปึกซุปเปอร์ปึกมานี่มานี่ มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย มาทางนี้ อ้าวซุปเปอร์ปึกเริ่มไม่ฟังแล้ว ซุปเปอร์ปึก อุ้ยเขาหาอะไรกันวะน่ะเขาหากันอะไรวะน่ะเขาหาอะไรกันวะน่ะ เขาหาอะไรกันซุปเปอร์ปึก แป้ง เฮ้ยนางกันดอก เมื่อย เซ็งไหม มันมีสาวๆให้ซ่อมเล่นทุกมื้อนี่ เบื่อสองคนที่อยู่ในบ้านแล้ว บ่ได้ใส่เลยความรอกูนี่ มื้อนี้อุตส่าห์แต่งตัวเท่ซุปเปอร์ปึก ซุปเปอร์ปึก ไปฆ่ามา ไปเล่นน้ำพอมึงพุ่น จ้า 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 มันก็มาแต่ว่า ทุกคนครับ อันนี้ผมมาผมให้ถ่ายดูความมากของซุปเปอร์ปึกของวันนี้ครับนั่งนิ่งๆได้พ่อจะถ่ายบนอ้อมนะ ตึดึงตึดึงตึงตึงตึง ตึดึงตึดึงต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 ึดึงตึดึงตึงตึงตึง ตึดึงตึดึงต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 ึดึงตึดึงตึงกูรอมาแบ่งตึดึงตึดึงตึงตึงตึง ตึดึงตึดึงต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 ึงเต็มหนึ่งมาพี่น้องตึดึงตึดึงตึงตึงตึง ตึดึงตึดึงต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 ึดึงตึดึงตึงตึงตึง มึงก็ออมหลายเทียแต่แบง รีวิวซุปเปอร์ปึกครับซุปเปอร์ปึก ซุปเปอร์ปึกทำไมหามโผล่ครับซุปเปอร์ปึกอันนี้คืออันนี้มันคืออาวุธ เข้าใจป่ะพี่น้องมันคืออาวุธ เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะนี่ เห็นว่าจ่ายมือกูนะ อันนี้สองคอกเลยนี่ เบิ่งขวามือกูบัดนี้ อันขวามือนี่ อันขวามือนี่เห็ดมันก่อนซื้อเซ็งเลยว่าบ่ได้ปล่อยเลยว่ะ บ่ได้ปล่อยเลย คือรอแต่ว่า โอ้คือมากแต่ว่าซุปเปอร์ปึกคือมากแต่ว่า โอ้โห โอ้โห แม่งหล่อเกิน แม่งบอกให้เฮ็ดใส่นะมึงอยู่นะ ซุปเปอร์ปึกเลย นะครับบอกกันเนี่ยมึงไปละ พ่อไปแล้วนะลูกนะ ไปไปนะไปใส่แบง พ่อไปแล้วนะลูก ลูกเฝ้าบ้านนะลูกนะ กูไปนำ อ่ะปิดกล้องเดินมาชนกล้องก่อนซุปเปอร์ปึก